Smoke weed every day.
อ้าวว่ากูโง่อีกกูยังไม่ทันได้แต่อะไรเลย
ไม่ได้โง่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 
นายมันแย่ว่ะ
กูด่ากูด่า OverRed
เรานั่งเยิ้มอยู่นายมาบ่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้โง่อะไรทุกอย่างเลย
OverRed นะ
อ๋อเอาเลดนี่นะฟิช
นายดูดปี
ฟิชชั่น
พรุ่งนี้กูไปเรียนอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งเหอะพรุ่งนี้ค่อยตื่นค่อยจัดตารางสอนแล้วกัน
เรเบชาขี้มา
ทำงานตรงไหนทำงานที่บ้าน
ทำงานตรงไหนมึงแหกตูดดูดิ มึงแหกตูดดูนะ มึงเดินนิดเดียวเองแบบมึงนิดเดียวนะเว้ย มึงจะเดินอะไรนักหนาวะ ตอนนี้นายเห็นท้องฟ้าเป็นสีอะไรตอนนี้เราเห็นเป็นสีม่วง
ทำไปหมดแล้ว สีชมพู
Smoke weed every day.
และขายข้าวกับโอเวอร์เหลือเนี่ย นายเห็นไหมโอเวอร์ลอยมันเงียบเหงามากนายเห็นไหม
ไม่อะ
ตอนนี้ก็หาของมาก
แข่งขับบอกเนี่ย
ทำไมวันนี้อากาศมันน่านอนจังวะ
โอ้
เธอเป็นนางฟ้าในหมู่สกอยเธอมี
อ้ายน้องสาว
เป็นตะกอย
น่า อ่า
นางฟ้า
โอ้โห แต่เป็นนางฟ้าในหมู่สกอย
โอ้ยน้องจ๋าน้อง
อยากเป็นละ
เธอมีแฟนแล้วฉันเลยต้องถอย
ใครทำเนี่ย
มึงทำเพื่อเหี้ยเหรอวะ
เธอ
เออ
มีแฟนแล้วฉันเลยต้อง
นายเห็นไหมตอนนี้สมอง
ถอย เธอหา ตอนนี้เธอเป็นเด็กแรปก็เลยต้องมอย
เมื่อกี้นายวาง